พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวักในโอกาสวันรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐสโลวักซึ่งตรงกับวันที่ 1 กันยายน 2566 พณท่านนางซูซานา ชาปูโตวาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวักกรุงบราติสลาวาในโอกาสวันรัฐธรรมนูญของสาธารณรัฐสโลวักข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีอย่างจริงใจและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวสโลวักมีความวัฒนาผาสุกสืบไปประเทศไทยและสาธารณรัฐสโลวักมีสัมพันธไมตรีที่ดำเนินมาโดยราบรื่นตลอด3ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าประเทศของเราทั้งสองจะพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมืออันใกล้ชิดโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอุซเบกิสถานในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอุซเบกิสถานซึ่งตรงกับวันที่ 1 กันยายน 2566 พณท่านนายชาฟคัต มีซีโยเยฟ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน กรุงทาชเคนต์ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดี และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอุซเบกิสถาน มีความผาสุกร่มเย็น และความเจริญรุ่งเรืองประเทศไทยมีความสัมพันธ์ฉันมิตรที่เจริญงอกงามมาด้วยดีกับสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการสนับสนุนของท่าน ประเทศของเราทั้งสองจะพยายามอย่างไม่ลดละในการผลักดันให้เกิดความร่วมมืออันยังประโยชน์ซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตลอดจนความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ เวลา 15:03 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนำผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรวิทยาการประกันภัยระดับสูงรุ่นที่ 10 และผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรสุดยอดผู้นำวิทยาการประกันภัยระดับสูงรุ่นที่ 2 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะ พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูลและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ผ่านเครือข่าย 5G ระบบขับเคลื่อน4ล้อเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย การนี้ผู้บริหารโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรถพยาบาลดังกล่าวด้วย เวลา 15:32 น.เสด็จลงหน้าอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลเอกเจริญชัยหินเทารองผู้บัญชาการทหารบกนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ คณะกรรมการร้านกองทัพบกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านกองทัพบกในงานกาชาดประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย คณะกรรมการร้านสมาคมแม่บ้านทหารบกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกรางวัลสลากบำรุงสภากาชาดไทยประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย คณะกรรมการโครงการทหารพันดีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตของโครงการทหารพันดีในงานกาชาดประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางบุษกรศรีสวัสดิ์นายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยนำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยนางสาวอสิตาวิมลชัยจิตกรรมการผู้จัดการอสิตาอีโครีสอร์ทนำคณะผู้บริหารและพนักงานของอสิตาอีโครีสอร์ทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายของที่ระลึกแก่ผู้มาใช้บริการที่รีสอร์ทโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางนิชาภาสิงห์ณรงค์ประธานมูลนิธิคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาตินำคณะกรรมการจัดงานประกาศเกียรติคุณโครงการวัฒนทัศน์ครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 รางวัลวัชระนาคาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดกิจกรรมดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆนายจารุเดชใบบัวประธานบริษัทมาเซล่าออฟฟิเชียลจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสายสมวงศาสุลักษณ์ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางเบญจวรรณจันทนฤกษ์และครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อพระราชทานเป็นค่าชุดนักเรียนค่าสมุดหนังสือและค่าอุปกรณ์การเรียนแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสนี้นางเบญจวรรณจันทนฤกษ์รับพระราชทานเข็มที่ระลึกอักษรพระนามาภิไธยสธ คณะผู้สนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างอาคารเรียนพัฒนเมธาพร้อมอุปกรณ์การเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้รับพระราชทานเข็มที่ระลึกอักษรพระนามาภิไธยสธ นายวีรพลตั้งสุวรรณนายกสภามหาวิทยาลัยรามคำแหงนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาทัศนมาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์คณะทัศนมาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดนิทรรศการเมตตา Loving Kindness เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เวลา 14:03 น.วันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังหอศิลป์ทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงเปิดนิทรรศการเมตตา Loving Kindness ซึ่งหอศิลป์ทิพย์พิมานได้รับพระราชทานพระอนุญาตให้จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพด้านทัศนศิลป์ขององค์สิริศิลปินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2566 ซึ่งรัฐบาลได้ขอพระราชทานถวายพระสมัญญาสิริศิลปินเมื่อปี 2563 โดยทรงมีพระเมตตาและทรงห่วงใยทุกสุขของประชาชนทรงใช้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และศิลปะเกื้อกูลกันเพื่อส่งเสริมความเป็นอยู่และการมีสุขภาพที่ดีของประชาชนตลอดจนการดูแลช่วยเหลือชีวิตสัตว์ให้มีสุขอนามัยที่ดีป้องกันการแพร่เชื้อโรคที่ติดต่อจากสัตว์สู่คนอันเป็นที่มาของแรงบันดาลพระทัยสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับมุมมองชีวิตประจำวันผ่านรูปทรงธรรมชาติได้แก่สรรพสัตว์ในอิริยาบถต่างๆผ่านผลงานศิลปะหลายแขนงอาทิจิตรกรรมประติมากรรมสื่อผสมและศิลปะการจัดวางหรือ Installation Art ในการนี้ทรงติดสติกเกอร์รูปหัวใจบนประติมากรรมเสือพยัคฆ์รักวารีและบนภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือเป็นปฐมฤกษ์และทอดพระเนตรนิทรรศการซึ่งจัดแสดงผลงาน 385 องค์ชั้นที่ 1 จัดแสดงภาพวาดฝีพระหัตถ์และผลงานขยายจากภาพวาดฝีพระหัตถ์ชุดเสือที่สะท้อนความมีเมตตาต่อกันผ่านทางแววตาของเสือในรูปแบบจิตรกรรมประติมากรรมและเลโก้จำนวน 166 องค์โอกาสนี้ทรงลงพระนามบนภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือร้องไห้ พร้อมกับทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์จากภาพวาดฝีพระหัตถ์ของมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ ส่วนชั้นที่ 2 จัดแสดงภาพวาดฝีพระหัตถ์และผลงานขยายจากภาพวาดฝีพระหัตถ์ชุดผีเสื้อและดอกไม้ในรูปแบบจิตรกรรมและ installation รวม 148 องค์ ชั้นที่ 3 จัดแสดงผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์และผลงานขยายจากภาพวาดฝีพระหัตถ์ชุดนกฮูกและคุณไหมทองสุนัขทรงเลี้ยงในรูปแบบจิตรกรรมประติมากรรมและ installation รวม 59 องค์ และชั้นที่ 4 จัดแสดงพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆอาทิภาพปัก cross stitch เลโก้กู่เจิงและโซนจัดแสดงผลิตภัณฑ์ในพระดำริโดยเปิดให้ประชาชนเข้าชื่นชมพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านศิลปะตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมามีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากสำหรับผู้สนใจสามารถเข้าชมทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีค่าเข้าชม 50 บาทรายได้สมทบทุนมูลนิธิทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งในพระอุปถัมภ์เด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีและผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป รวมถึงกลุ่มเปราะบางและผู้ด้อยโอกาสเข้าชมโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเยี่ยมสมาชิกและทรงติดตามการดำเนินโครงการ To Be Number One ของจังหวัดนครพนมกับทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โรงเรียนธาตุพนม วันนี้เวลา 19:50 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โรงเรียนธาตุพนมจังหวัดนครพนมซึ่งเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ปัจจุบันมีนักเรียน 2,302 คนโดยชมรมมีกิจกรรมเด่นเช่นการแสดงดนตรีวงกลองยาววงพิณพาทย์และแคนวงศิษย์พระธรรมวชิรโสพลทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาณวัดธาตุพนมขออภัยครับณวัดพระธาตุพนมกิจกรรมใครติดยายกมือขึ้นมีแกนนำฝ่ายสอดส่องดูแลคัดกรองตรวจปัสสาวะร่วมกับคณะครูที่ผ่านมาสมาชิกมีพื้นที่แสดงความสามารถเกิดความภาคภูมิใจในตนเองผู้ที่เคยมีพฤติกรรมไม่ดีได้กลับตัวได้รับการยอมรับและแกนนำได้นำประสบการณ์ไปสมัครเข้าศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัยในปี 2563 ชมรมได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศปัจจุบันเป็นชมรมรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 2ส่วนศูนย์เพื่อนใจดำเนินงานตามแนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ โดยสมาชิกอาสาสมัครแกนนำจะได้รับการอบรมความรู้จากเจ้าหน้าที่งานสุขภาพจิตและยาเสพติดโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมรวมทั้งจัดกิจกรรมฝึกอาชีพมีเครื่องดนตรีไทยดนตรีพื้นเมืองพื้นที่ร้องเพลงและซ้อมฟ้อนรำจากนั้นทรงติดตามการดำเนินโครงการ To Be Number One ของจังหวัดที่ยึดหลักรณรงค์ป้องกันปราบปรามบำบัดรักษาและบูรณาการพร้อมขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติในระดับอำเภอระดับตำบลและเน้นย้ำให้ประสานความร่วมมือระหว่างภาคีเครือข่ายเพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ชาวนครพนมมีสุขด้วยวิถี To Be Number One ทุกภาคส่วนร่วมบูรณาการกันช่วยสร้างสรรค์เยาวชนให้เก่งดี ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่ผู้แทนมูลนิธิ To Be Number One แล้วพระราชทานคำปรึกษาและกำลังใจแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครพนมและสมาชิก To Be Number One ของโรงเรียนธาตุพนมและสถานศึกษาในจังหวัด ปัจจุบันจังหวัดนครพนมมีผลงานเด่นเช่นเป็นจังหวัด To Be Number One กลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทองสำหรับกลุ่มต้นแบบระดับเงินได้แก่ชุมชนบ้านนาสมดีกลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินได้แก่โรงเรียนท่าพนมชุมชนบ้านนาราชควายสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครพนมกลุ่มดีเด่นได้แก่โรงเรียนอุเทนพัฒนามหาวิทยาลัยนครพนมและบริษัท CP Extra จำกัดมหาชนสาขานครพนมตลอดจนมี To Be Number One Idol ระดับประเทศ 5 คน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานเข็มวิทยาฐานะแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ศาลรัฐธรรมนูญและสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญกับพระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะแก่ผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยรุ่นที่ 6 ถึงรุ่นที่ 10 เวลา 13:57 น.วันนี้ที่ศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัฏฐนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายวรวิทย์กังสศิเทียมประธานศาลรัฐธรรมนูญนำตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ 4 คนและผู้ทำคุณประโยชน์แก่ศาลรัฐธรรมนูญและสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ 2 คนรับเข็มวิทยาฐานะกับนำผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยรุ่นที่ 6 ถึงรุ่นที่ 10 ประจำปี 2563 ถึง 2565 รวม 260 คนรับประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะ โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้โอวาทความว่าหลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยมีขึ้นเพื่อพัฒนาผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนให้เป็นผู้มีความรู้ในด้านกฎหมายการเมืองการปกครองและเศรษฐกิจการคลังโดยมุ่งเน้นหลักการสำคัญคือหลักนิติธรรมหลักประชาธิปไตยและหลักสิทธิมนุษยชนบนพื้นฐานความเข้าใจสถานการณ์โลกในปัจจุบันและการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนความรู้ความเข้าใจดังกล่าวนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่การเสริมสร้างการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยให้พัฒนาไปได้อย่างถูกต้องท่านทั้งหลายผู้ได้ผ่านการศึกษาอบรมในหลักสูตรนี้มาแล้วจึงควรถือว่ามีหน้าที่สำคัญที่จะต้องนำความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ไปใช้ในการปฏิบัติงานให้ประสานส่งเสริมกันตลอดจนเผยแพร่ไปให้ยิ่งกว้างขวางเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและบริหารโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าดานวิเวกในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดบึงกาฬ ที่ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและบริหารโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าดานวิเวกในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและบริหารโครงการซึ่งพระอธิการปรีดาชันทกโรหรือหลวงปู่ทุยเจ้าวาดวัดป่าดานวิเวกอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬขอพระราชทานพระมหากรุณาให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่ออนุรักษ์และรักษาป่าไม้ให้คงสภาพความสมบูรณ์ตามธรรมชาติรักษาพระศาสนาในพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์สงบสงัดเป็นสัปปายะสำหรับพระสงฆ์ในการปฏิบัติกรรมฐานและเพื่อให้วัดเป็นศูนย์กลางพัฒนาอย่างยั่งยืนเน้นการเมตตาอบรมและพัฒนาจิตใจให้ญาติโยมเกิดศรัทธาในการร่วมมือรักษาป่าไม้และรับประโยชน์จากป่าโดยไม่กระทบสภาพธรรมชาติซึ่งคณะอนุกรรมการมีแนวทางดำเนินการจัดทำผังพื้นที่และยืนยันเอกสารสิทธิ์ที่ชัดเจนจำนวน 3,173 ไร่ 2 งาน 65 ตารางวาที่ส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นพื้นที่โครงการทำการสำรวจระบบภูมินิเวศทั้งพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์รวมทั้งศึกษาและรวบรวมการอนุรักษ์พื้นที่ทั้งพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์ร่วมกับชุมชนและพื้นที่อนุรักษ์ให้เป็นพื้นที่สัปปายสถาน